พวกคุณโดนเล่นงานไม่เป็นท่าสตรีททำพลาดความผิดเขาหรือฮอนโด
ตอนนั้น ผมไม่สามารถที่จะ ที่เขาทำ
แต่ผมไม่คิดว่าฮอนโดจะทำได้
คุณเลือกทำเขา
เมื่อตกต่ำเราต้องลดความเครียดผิวในเมืองลงบ้าง และตอนนี้สถานการณ์เย็นลงแล้ว ฮอนโดต้องพิสูจน์ว่าเขาเหมาะสมกับตำแหน่งนั้นจริง
ฉันอยากเห็นฝีมือของสตรีทด่วนเลย
คุณไม่จำเป็นต้องกดดันหรอก หัวคุณจะดูดี ไม่งั้นจะส่งไป คุณล่อหัวหน้าใหญ่ไปคุยกับดีคอนเพื่ออะไร เหตุฉุกเฉินส่งหน้าที่มาดีคอน
ทุกคนเตรียมตัวไปได้แล้ว
ไปเร็วๆๆขับแล้ว ทีมตำรวจตาย2พลเมืองตาย1บาดเจ็บอีกเพียบ
ที่อันตรายที่สุดคือเจสซี่ รามิเรสเรียกชื่อในคูชิโยภาษาสเปนแปลว่าผี
คูชิโยถูกจำคุกตลอดชีวิตเพราะฆาตกรรมข่มขืนเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะและขู่กรรโชก เป็นคนวางแผนการหลบหนีแหกคุกออกมาโดยลามดเลเยสญาติของคูซิโยซึ่งเป็นผู้ทำลายล้างกันมานานเขาปลอมตัวเป็นรองนายอำเภอ
และพอคูชิโยหนีไปเขาพานักโทษไปด้วย3 คน
จามานกอย คนขับรถบรรทุกจากคอมตันปีที่แล้วผมอยู่ปปสและผมก็จับกอยข้อหาบรรทุกเฮโรอีน
ก็ดูดิสผู้นำที่ผ่านของอเมริกาทอริสแตรนตอนติดคุกอยู่แกลกาซีโกเคยเข้าปล้น15 ครั้งและเคยขายกัญชาด้วย คนสุดท้ายแดนนี่วัฒนาโดนจับที่ LAX 3 วันก่อนระหว่างวิ่งกลับไปไทยโดยลักลอบเอาเต่าปลาปลาพันติดที่ขาเลย
มาฟอร์ดทีมคุณชนะการฝึกวันนี้คุณติดตามคุซิโยแล้วก็เลเยสญาติเขาแล้วก็เจ้าเพื่อนผิวขาวนั่นฮอนโดจับเจ้าคนขับรถบรรทุกและมนุษย์เต่านั่น
แข่งกันแล้วสินะ ใช่พยายามหาเรื่องตายนะ
เอาเราเริ่มจากจามานกอยระหว่างที่ล่าเขาเราก็เริ่มหาวัฒนาทัน
ด้วยความยินดี
เจส
ไม่กินเหรออาหารเม็ดอ่ะ นะ
ตอนฉันจะเป็นร้อยเอกแล้วย้ายมาหน่วยสวัสดิ์
จะกินแต่อาหารกระป๋องไม่ได้เลย
กุชิโยเป็นคนร้ายล่าสุดที่ฉันเคยจับกุม เขาทำร้ายคนแถวนั้นมาหลายปีมันมีแต่การแก้แค้นแล้วเขาหลุดออกมา
โอเค เราตามล่าเขาแล้วไง
สวัสดหน่วยพิทักษ์บันทึกโลก กินในที่สุดก็กินอาหารเม็ดละ เป็นกินแต่กระป๋อง
ส่วนทางด้านขวามือท่านจะพบกับบ้านของผู้เป็นตำนานเดวิดอาร์เคดได้เลยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ คุณอาจจะมีการเข้าใจผิดกันนะ
เบนมอร์แกน
คุณตำรวจฉันไม่ได้ขับรถเร็วเลยนะคะ
ผมแค่อยากจะคุยกับคุณเรื่องแฟนของคุณหน่อยจะมาก่อน ช่วยลงจากรถด้วยครับ
คุณขาเราจะเหลือเวลาไปดูบ้านเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์หรือเปล่าคะ โอ้แน่นอนเลยค่ะ โอ้ดีค่ะ
คุณไม่รู้ว่าบ้านของเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์อยู่ที่ไหนใช่หรือเปล่าฮะ
ฉันต้องการใคร
ถ้างั้นก็เลิกคุยกับผมได้แล้ว
เคยจับใครเป็นคนดังไหม
ก็แค่คนที่สมควรโดน
เขาอยู่ที่ไหน
จามาไม่ได้โทรหรือว่าพิมพ์มาเลยอ่ะหมายถึงถ้าแหกคุกก็ต้องโทรหาแฟนฉัน
ดูจากข้อมูลคนที่ไปเยี่ยมที่เรือนจำคุณไปเยี่ยมจามาทุกอาทิตย์ตลอด3 เดือนนี้แต่ครั้งล่าสุดคุณโดนจับได้ว่าเอาบุหรี่ไฟฟ้าไป
ฉันไม่ควรทำแบบนั้น แต่กฎเกณฑ์ที่นั่นมันไร้สาระชะมัด
คุณมาจากไหน
ดู
ทำไมสาวสวยจากมินนิโซตามายุ่งกับคนเลวอย่างกอนอย่าบอกนะว่าคุณชอบคนเลว
เราไปเจอกันที่คลับจามารู้จักนางมองที่ติดเงินเขาไว้เขาก็เลยให้ฉันไปออดิชั่นแต่นั่นคือปัญหาเพราะโปรดิวเซอร์ไม่เห็นว่าฉันควรจะเป็นนางเอก
ไม่เอาหน้าเบนคุณแค่อยากสนุกสินะทำให้พ่อแม่โกรธนิดหน่อย คุณรู้ใช่ไหมว่าหมอนั่นมันหลอกใช้คุณ บอกแล้วผมอยากจะรู้ถ้าไม่ใช่คุณเข้าไปหาใคร
ลิตเติ้ลเรด พวกเขาโตมาด้วยกันแต่มันกับเรดมักจะทำเรื่องไม่ดี บางทีฉันน่าจะขอเบอร์คุณไว้เผื่อว่าเจอเรื่องผิดกฎหมายในเมือง
ได้ ถ้าเห็นอะไรผิดสังเกตโทรหาผมทันทีนะ
สวยจริง
ฟังให้ดีนะเบน อยู่ห่างๆเข้าไว้ เอาล่ะทุกท่านครับพวกเราแค่จะมาตักเตือนเท่านั้น ฝากทักทายคุณลอเรนซ์ด้วยนะครับ
คุณค่ะ ไปเถอะ
เจอกันนะครับ
มันอยู่ที่ไหน
Disconnected.
ครับน้องโทษนะพอดีพรุ่งนี้มาขายกุ้งไหมครับที่ห้วยขายอ่ะ อ๋อโอเคขอบคุณครับ งานเข้าไปแล้ว ไม่เกี่ยว
จ้างไคโยตี้ให้พาเราลงใต้คืนนี้ แล้วว่าเจ๋งไหมล่ะ
ยังไม่ไปคืนนี้ยังไม่ไป มีเรื่องที่ฉันต้องทำซะก่อน
จัดการมันจัดการมัน
Connected.
เดี๋ยว เขาหลบ เขากับเรเยสญาติเขาหลุดออกมาแล้ว ได้ไง แล้วลูกฉันล่ะ ลูกฉันล่ะ เราจะจับพวกเขาให้ได้ ในระหว่างนั้นทางเราจะคุ้มครองคุณเองนะ
แคสเปอร์ อิจิโซโต
มีอะไรคะแม่ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ คุณพี่เจสสิก้าแค่มาเพื่อจะเยี่ยมเยียนเรานะคุณชโยกลับมาแล้วเหรอฮะ คุณชโยจะทำอะไรเธอ น้องสาวแล้วก็แม่ไม่ได้แน่ๆฉันขอสัญญา
เรามองเห็นลิตเติ้ลเรดแล้วแต่ไม่เห็นจามาลเลย อาจเป็นเขาที่โทรมาก็ได้
หรือไม่เขาก็พยายามหลบซ่อนตัว
ถ้าเข้าไปแล้วจามาลไม่อยู่จึงเสียเบาะแสไปเลยยังไงลิตเติ้ลเรดก็จะพาเราไปเจอเขา
คิดว่าไงคริส
จับผู้ต้องสงสัยที่เคทาวน์ได้นะเราจับตาดูเขาอยู่3 วันแล้วเขาก็เอาแต่ซ่อนอยู่ใต้ฟูกเขาขับรถปีนแท่งและกระโถน แต่เฮ้ยให้รออีกหน่อยก็ได้นะ
พวกเขาจ้างเรามานั่งหรือว่าไล่จับคนเลวเหรอ
เราไม่รู้เขาอยู่ไหน
ไม่เข้าไปก็ไม่รู้ ทุกนาทีที่รออยู่นี่ทำให้เราเสียเวลาไล่ล่านักโทษ
แต่ฉันว่าเรารอก่อนดีกว่า
ออกอีกแล้ว
เราอยู่ ให้เราเข้าไปแล้วฉันจะไม่ถามว่าทำไมถึงได้ฉายาลิตเติ้ลเรด
ไหนๆก็มากันแล้วนี่
ทุกอย่างเคลียร์
บุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็มีน้ำมันกัญชาสำหรับมือปืน
อันนี้หมอเป็นคนสั่งมาให้
แล้วในเป็นโรคอะไรเหรอครับ
แบบว่าโรคโดนตำรวจทำร้าย
บอกมาว่าเขาอยู่ไหนเราจะไปโดยเหมือนไม่เคยเจอ
ก็ได้ใช่เจโทรมา อีกเดี๋ยวเราคงจะได้เจอกันผมจะได้พาเขาไปเวกัส
ต้องไปเจอเขาสิ
ยังไม่ได้เลือกเลย เขาบอกว่าให้โทรมาแล้วจะมีป้องแล้วก็รถแล้ว
แล้วก็โทรซะ เปิดลำโพงด้วย
ไอเรนมีอะไร
ไงฉันได้รถแล้วนะพวกตำรวจอยู่ที่นี่ทิ้งมือถืออย่าอยู่ใกล้ฉัน
เย็นชาไปนะ
อยากทำอะไรก็ทำ
เอามือวางไว้บนหัว งั้นคุณก็จับใครบางคนที่ไม่ได้เป็นนักโทษหลบหนีสิ
เขาควรพาเราไปเจอจามาแต่เขาตักเตือนหมดแล้ว
ไปมา
ผมทำพลาด มีคนพยายามเตือนผมแต่การเห็นเขาคุยกับพีซแบบนั้นเมื่อเช้าไม่รู้สึกมันเหมือน